สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเจอกันในเลี่ยมทองนะครับ เหรียญแรกก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับ เหรียญอายุยืนนะครับ เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ เลี่ยมกรอบทองคำแท้นะครับ ท่านใดสนใจสอบถามนี่ แอดไลน์หรือว่าโทรติดต่อได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ ต่อโค้ดเลขหนึ่งนะครับ อันนี้เหรียญจักรพรรดินะครับ ปลุกเสกปีหนึ่งห้านะครับ นี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ พิมพ์ผงพายใหญ่นะครับ นี่เหรียญห้ารอบนะครับหลวงพ่อเกษมครับ ราคาเบาๆนะครับสนใจสอบถามได้เลยนะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับ วัดท่ากระบือนะครับรุ่นแรกนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกครับ นี่เหรียญหลวงปู่ขาวนะครับ วัดหลักสี่นะครับ นี่เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ บล็อกไข่ปลาใหญ่นะครับ อันนี้ตะกรุดโสรสนะครับ หลวงปู่เอี่ยมครับ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ เนื้อเก่ามากนะครับ นี่ก็เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญเลื่อนนะครับ รายละเอียดนี่คมชัดนะครับ นี้เหรียญหลวงพ่อทองมานะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อพรนะครับวัดหนองแขม นี่ก็เป็นอีกเหรียญนะครับ ปีสองสี่กว่าครับ ท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมนี่ add ไลน์หรือว่าโทรติดต่อได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ